กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Evolved เอาล่ะทุกคนวันนี้นะมันก็จะตึงๆหน่อยผมก็มีอะไรให้เล่าหลายเรื่องเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องแวะไปเอาไม้ก่อนนะ ไม้เราหมด ตอนนี้ก็คืออย่างที่ผมเคยเล่าไปว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราได้จับทีเล็กกัน แต่ตอนนี้นี่ทีเล็กมันไม่อยู่แล้วนะทุกคน <laughs> ทีเล็กมันไม่อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันตายไปแล้วนะทุกคน ไอสาเหตุการตายของทีเล็กเนี่ยผมไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่หรอก แต่ที่ติดใจเลยก็คือสาเหตุการพังของบ้าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ผมจะเล่าให้ฟังแต่ต้นเลยละกัน คือวันนั้นเนี่ยผมกับเพื่อนนะก็เล่นกัน ผมเนี่ยนั่งเล่นประมาณ10ชั่วโมงเลยนะนานมาก ฟาร์มขึ้นบ้านหิน ขึ้นบ้านหินเลยนะทุกคนแบบบ้านหินเลยอะแล้วก็มีป้อมปืน auto turret อะไรเรียบร้อย นั่นแหละ แล้วทีนี้ทุกคน มันมีคนโกง โกง ให้ฟังไม่ผิด มันมีคนโกงจริงๆในเกมเนี้ย ทุกคนคิดดูทุกคนจำ EP ที่ผมจับทีเล็กได้ไหม EP ที่แล้ว EP ที่แล้วเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งที่ขี่ Shadow Man นะทุกคนที่มันเป็นเสือเนี่ย ที่มันปาดหน้าเราไปตอนที่เราจับทีเล็กน่ะ ตอนที่ผมเล่นนะผมก็ดูไม่ทันหรอก แต่พอได้มาตัดคลิปแล้วถึงรู้ว่ามันเป็นเสือ Shadow Man นะทุกคน ซึ่งใน map นี้เนี่ยมันไม่มี ใน map นี้มันไม่มีเสือ Shadow Man แล้วมึงไปเอามาจากไหน <laughs> นี่แหละครับผม นี่คืออย่างแรกนะทุกคน และอย่างที่สองก็คือ ตอนผมสร้างบ้านแล้วที่ว่ามันมาพังบ้านผมเนี่ยบ้านหินนะที่มี auto turret นะ ทุกคนรู้ไหมมันใส่อะไรมา มันใส่เกราะเทค โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน มันใส่เกราะเทคนะ โอ้ เป็นไปได้ มันใส่เกราะเทค ปืนเทค อาวุธครบมือนะทุกคนมาเจาะถล่มบ้านเรา น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ขี่ Shadow Man แหละทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยก็เคยโดนฆ่าเพราะ Shadow Man มาแล้วครั้งหนึ่งนะ ไอ้บริเวณน้ำตกใกล้ๆบ้านผมเนี่ย แล้วบทสรุปก็คือ ตอนนี้ผมก็เหลือแต่เรือ <laughs> น้อยคอยฝั่ง เราก็จะมาปราบโกงกัน <laughs> แม้จะปราบไม่ได้ก็เถอะ แล้วก็จะหาวิธีเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟที่มีคนโกง นี่ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมดูก่อนมันมีประวัติอะนี่ทุกคนเจอแล้วนี่ไง นี่ Shadow Man เลยนะทุกคน เลเวล227 ซึ่งมันไม่มีใน map นี้นะ มันมีแต่ใน map Genesis นะทุกคน Genesis Part 2 หรือ Part 1 นี่แหละผมก็ลืมไปแล้ว น่าจะเป็น Part 2 แล้วมั้ง ถ้าทุกคนยังไม่เคยรู้จักก็นี่เลยนะทุกคนดังภาพเลยนะ Shadow Man ก็เป็นตัวแบบนี้นะ ส่วนภาพหลักฐานที่ผมเจอมันก็ตัวนี้เลยทุกคนก็ลองเทียบดูนะว่าหน้าตามันเหมือนกันไหม มันใช่จริงๆนะทุกคนมันมีคนโกงนะทุกคน เอาจริงอะถ้าเป็นคนแบบคนที่มันไม่โกงมันมาโจมตีบ้านผมเนี่ยผมไม่ซีเรียสนะเพราะผมก็มันเป็นปกติของ PVP เราตีเขาเขาตีเรานะหรือก็แฟร์แต่ทีเนี้ยเราเจอคนไม่แฟร์ไงมันก็จะรู้สึกแบบแปลกๆใช่ไหมทุกคนEP นั้นเนี่ยผมแบบนั่งฟาร์ม10 ชั่วโมงเลยนะข้าวเย็นก็ไม่ได้กินนะฟาร์มจนสามารถขึ้นบ้านได้อะ แล้วทีนี้แม่งมันก็มาทำลายบ้านผมโดยใช้ของเทคทุกคนว่าไงมันไม่ได้นะแบบเนี้ย ตอนนี้เราก็ต้องมาเริ่มฟาร์มกันใหม่ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็มีแผนไว้ก็คือเราจะไม่ตั้งหลักปักฐานบนบกแล้วนะครับผมจะสร้างเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเรือเหล็กนะผมจะทำเรือออกรบ เรือออกรบ เป็นเรือสงครามไปเลยที่ติดป้อมปืนรอบทิศนะทุกคนเราจะได้เคลื่อนย้าย หนีที่ได้เพราะว่าตอนนั้นนะผมอยู่ที่เดิมไงแล้วทีเนี้ยมันเคยฆ่าผมแล้วครั้งหนึ่งมันก็รู้นะว่าผมอยู่ที่เดิมไอ้คนที่มันโกงคนนั้นอ่ะ มันก็เลยจัดการมาฆ่าผมซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ แหมถ้าเองมาแบบเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ากลัวหรอก คือมันมาโจมตีผมบ่อยมากเลยทุกคนตอนแรกมันก็มาด้วยเสือ Shadow Man ใช่ไหมผมคิดว่าเอ้ยแอดมินเปล่าวะเขามาแบบเขามาหลอกเขามา หยอกล้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมาหยอกล้อก็ได้นะแบบมาฆ่าเราแต่ไม่ได้เอาของไปผมก็ คงไม่เป็นไรหรอก ทีนี้มันมาด้วยค้างคาวต่อไปแล้วทีนี้มันฆ่าผมทำลายข้าวของแล้วมันเอาของไปผมก็ค้างคาวคงเป็นผู้เล่นธรรมดาแหละเพราะว่ามีค้างคาวแต่เพื่อนผมบอกว่าไอ้ค้างคาวแบบนี้มันขี่ไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นเอะใจนึงผมก็ไม่รู้จริงก็แบบว่าผมไม่เคยจับค้างคาว นั่นแหละทุกคนแล้วก็ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออย่างสุดท้ายนะที่ผมโดนตอนนั้นผมก็อยู่ในบ้านทีเล็กก็จับมาแล้ว แต่ทีเล็กก็ทำอะไรไม่ได้นะแล้วอยู่ๆผมก็ได้ยินปืนจาก auto turret นะ2 นัดปักปักผมก็เอ้ยบอกเพื่อนเอ้ยกูได้ยินเสียงปืนกูได้ยินเสียงปืน เพื่อนผมก็ฮะยังงงๆอยู่ใช่ไหมสักพักเพื่อนผมตาย ตอนนั้นเพื่อนผมขี่แบบไอดอนอยู่ไอดอนก็ตายอ้าวทีนี้ หลังจากนั้นน่ะทุกคนผมก็ได้ยินเสียง auto turret ของผมเลยแบบปัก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 อย่างเงี้ยนะ ได้ยินเสียงดังมากทุกคน แบบหลายนัดหลายนัด คือตอนได้ยินเสียงหลายนัดเนี่ยมันก็เหมือนใช้แบบ หมัดเหล็กของเกาะเทคอะทุกคนน่าจะรู้จักนะหมัดเหล็กของเกาะเทคอะมันพุ่งตัวได้นะทีนี้มันก็พุ่งตัวมาประชิดกำแพงบ้านผม พอมันพุ่งตัวมาประชิดกำแพงแล้วเหมือนป้อมปืนอ่ะมันระยะ มันยิงไม่ได้หรืออะไรสักอย่างนี้แหละมันใกล้เกินแล้วมั้งคอมันเลยกดต่ำลงไปไม่ได้ ป้อมปืนผมมันก็หยุดยิงไปแล้วทีเนี้ย มันก็ใช้ปืนเทคนะทุกคนผมจำเสียงปืนเทคได้นะมันจะจิ้ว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 หน่อยเหมือน Star Wars นะทุกคน มันจะเป็นแบบนั้นแล้วมันก็มาเจาะประตูบ้านผมตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูก ผมก็มีกำแพงอยู่ในมือใช่ไหมอันไหนที่มันจะเจาะแตกไว้ผมก็ทำใหม่ทำใหม่ ทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่จนแบบทานมันไม่ไหวจริงๆทุกคนมันเจาะจนได้นะโอ้โหเหมือนกระสุนปืนเทคมันไม่หมดเลยนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันหมดหรือเปล่านะเพราะผมไม่เคย เขาเรียกว่าไงไม่เคย craft มา นั่นแหละมันก็เจาะบ้านผมจนทะลุนะทุกคนแล้วมันก็จัดการพังของทุกอย่างแล้วก็ฆ่าผม <laughs> จบแล้ว แล้วทีเล็กผมก็แบบไม่ฆ่ามันด้วยนะ ตอนที่มันกำลังเจาะประตูอยู่อ่ะ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่บอกให้ทีเล็กฆ่ามัน พี่สั่งแล้วแต่ทีเล็กมันไม่ฆ่า ซึ่งมันก็ตรงกับที่เพื่อนพี่บอก เพื่อนพี่บอกว่า อะไรนะเขาอ่ะเพื่อนพี่มันไม่เห็นตัว เพื่อนพี่อ่ะไม่เห็นตัวไอ้คนโกงคนนั้น เหมือนแบบมันว้าหรือมันล่องหนได้อะไรของมันก็ไม่รู้นะอยู่ๆมันก็มา ทีเล็กเราก็ทำอะไรไม่ถูกนะตอนนั้นอ่ะผมให้ทีเล็กเฝ้าบ้านไว้ มันก็ไม่มากัดไม่มาอะไรนะทุกคน มันก็เงียบ แล้วมันก็ไม่ตายด้วยนะ แต่มันเพิ่งมาตายตอนหลังจากที่ผมออกจากเกมไปแล้วด้วยอาเจนทาวิของคนอื่นอันนี้ผมเข้าใจ เพราะว่า EP เนี้ย เอ้ยไม่ใช่ EP ดิ เพราะว่าเกมเนี้ยมันมีอาเจนทาวิตอันเนี้ยผมเข้าใจ เกมเนี้ยมันมีอาเจนทาวิตจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้โกง อันเนี้ยเบเบเลยอ่ะผมก็ยอมรับได้ แต่ไอที่ยอมรับไม่ได้ก็คือไอ้คนโกงที่มันขี่ชาโดเมนมานี่แหละ ไอ้ห่าเอ้ย มันจะอยู่แถวๆน้ำตกอะทุกคนบริเวณนั้นอ่ะผมก็จะไม่ไปอยู่แถวๆนั้นแล้วละกัน ตอนแรกผมก็ถอดใจแล้วแหละทุกคนแบบช่วงแรกๆนะ คนก็ลองคิดดูดิผมฟาร์มแบบ ฟาร์ม10 ชั่วโมงอะทุกคน นั่งฟาร์มตั้งแต่บ่ายยันเย็นอะข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยนะ จนถึงแบบตี 1อะ ฟาร์มจนขึ้นบ้านแบบขึ้นบ้านหินกะว่าจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะว่ามีบ้านหินมี auto turret มี auto turret ยังอยู่เลยนี่ มี auto turret แล้ว แล้วก็ มีไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ยเพียบพร้อมนะว่าจะลงคลิปถ่ายคลิป แต่แม่งเอ้ย โดนเข้าให้ใกล้ๆกับ ตอนที่ผมจะเลิกพอดีประมาณเที่ยงคืนได้ผมเลิกตอนตี 1ไงเพราะว่าพอผมโดนปุ๊บผมก็เลิกเลย ตอนนั้นก็คือถอดใจแล้ว เอากูออกทำไมเนี่ย ตอนนั้นก็คือถอดใจแล้วว่าจะโอ้โหคนโกงอย่างงี้แม่งไม่อยากเล่นเลย แล้วคือแบบมันเหนื่อยนะทุกคนตอนนั้นอะ ฟาร์มแบบฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันอะเอากูติด bug อะไรวะเนี่ย ฟาร์มทั้งวี่ทั้งวันนะทุกคนตอนนั้นอะเอากูติด bug ติด bug กูติด bug โอเค เอ้ามันไม่ยอมลง จะลงได้ไหมเนี่ย โอเค ก็คือตอนนั้นฟาร์มจริงๆ แล้วก็ทำจริงๆ คือแบบเหนื่อยมากทุกคน แต่ก็พอมานั่งนึกๆดูแล้วก็แบบก็เห็นแบบทุกคนดูคอยดูกันนะ ผมก็ทำต่อแล้วกัน แต่ว่าก็จะ ช่วงนี้ก็จะไม่พยายามไปอยู่แถวๆนั้นนะที่พวกมันอยู่อ่ะ ก็จะไม่พยายามไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะไปอยู่ที่อื่นแทน ตอนนี้เราก็ต้องมาตั้งรกรากบนเรือใหม่ เราก็จะทำเรือเหล็ก ตอนนี้ไข่มุกดำเราก็มีแล้ว แต่ยังขาดไข่มุกขาวอยู่ ผมก็จะตั้ง auto turret ไว้บนปืนลำนี้ก่อนละกัน เอ้ยบน ถูกแล้ว ถูกแล้ว บนเรือลำนี้ดิ ตั้ง auto turret ไว้บนเรือลำนี้ก่อน โอเคไป ผมก็อยากพาทุกคนไปดูบ้านผมเหมือนกันนะที่อยู่หลังน้ำตกเนี่ยผมก็ ไม่ได้แคปมาให้ดูเลย คือช่วงที่เกิดเหตุการณ์มันทำอะไรไม่ทันนะทุกคนแบบมันก็ต้องป้องกันตัวอะไรอย่างนี้ผมก็กดอัดคลิปไม่ทันนะเพราะผมแบบมาเล่นฟาร์มนอกรอบไง ไปต่อไปเราจะไปหาไข่มุกกันนะครับผมก็รู้หม่องไข่มุกแล้วอยู่ใกล้บ้านเก่าเรา เอาไม่ใช่นี่หว่าตอนนั้นผมเล่นนอกรอบทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าบ้านเก่าหลังไหน <laughs> เพราะว่าเรามีหลายบ้านนะโอเคงั้นผมจะไปแถวนั้นก่อนแล้วกันนะทุกคนไว้เดี๋ยวเจอกันเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงบริเวณที่มีไข่มุกกันแล้วนี่ก็บริเวณนี้เลยนะเผื่อใครเล่น map Ragnarok อยู่ นี่เลยทุกคนผมก็จะดำลงไปเพื่อขุดไข่มุก ครั้งนี้เราจะเอาแต่ไข่มุกขาวกันนะไข่มุกดำเรามีเยอะแล้วโอ้ลงไป เอ้ามีฉลามอยู่ด้วยปกติมันไม่มีนี่หว่า โอ้โหแล้วดูมีหลายตัวด้วยจิบกะกะกายแล้ว <laughs> โอ้โหมีอย่างเยอะเลยเอ้ยปกติแถวนี้ไม่มีฉลามนี่หว่า โอ้ถ้ามีฉลามก็จะแย่นิดนึงนะทุกคน โอ้โหคงต้องหาแรงไข่มุกใหม่แล้วมั้งเนี่ยมีฉลามอย่างนี้ไอตัวนี้เหมือนมันจะบักเลยว่ะ แป๊บนึงนะ นี่น่าจะเป็นแบบแถวๆนี้แหละแต่ถ้ามีฉลามนี่มันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะซึ่งตอนที่ผมมาเก็บเนี่ยมันไม่มีฉลามไง โอเค ตอนเนี้ยถ้าจะให้ไปอยู่จริงๆเนี่ยเราก็ต้อง เก็บ setup ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้มีไข่มุกดำแล้วนะแล้วก็ยังขาดพอลิเมอร์อยู่ เรือลำนั้นมันคือเรืออะไรวะน่าเข้าไปดู ตอนนี้ยังขาดพอลิเมอร์อยู่แล้วก็ขาดอะไรอีกนะขาดเหล็กนะครับผม การจะขึ้นเรือเหล็กก็ต้องมีเจ้าพวกนี้ สำหรับพอลิเมอร์ผมก็จะไม่ทำแล้วกันเพราะว่ามันทำยาก ผมก็อาจจะไปหาเอาที่เจ้าตั๊กแตน แต่ก็ลืมไปแม่งไม่มีทีเล็กแล้วโอ้โหจะไปฆ่าตั๊กแตนก็ยากอยู่จับตั๊กแตนมาสักตัวหนึ่งเลยก็ดีเหมือนกัน เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ ผมขอมาประกบนิดนึงนะ โอเค ผมประกบแล้ว <laughs> อะไรไม่รู้แต่ที่รู้กูขอประกบหน่อยอันนึงทางนี้มัน เอ้ยมันต้องขึ้นทางข้างบนนี่หว่า ข้างบนต้องเปิดบันไดขึ้นเทิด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 บ้านเราก็ค่อนข้างอันนี้นิดนึงโอเค แงดแงดแงดแต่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  ชึบชึบชึบมีบันไดลงไหมเนี่ย ไอ้กูขึ้นได้กูลงไม่ได้นะนี่ใช่บันไดลงป่าวะ อ๋อเหมือนจะไม่ใช่บันไดลง อ๋อตรงนั้นมีบันไดลง อ๋อ ผมจะไม่ลงไปแล้วกันนะเพราะว่าลงไปเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะทุกคนเอ้ยแต่อันนี้มันไอเดียดีว่ะเวลาทำเรืออย่างเงี้ยล้อมรอบอย่างเงี้ยมันขึ้นง่ายนะ แล้วแม่งผมทำเรือแบบเรือโคตร <laughs> ทำเรือโคตรเชี่ยบอกตรง โอ้โหเพิ่งเคยอาศัยอยู่บนเรือครั้งแรกนะครับผม ถ้า EP ที่แล้วที่พูดไม่เพราะไปหลายๆรอบก็ขอโทษด้วยนะ อันนี้ผมจะปลดบล็อกไหนออกคงไม่ได้แล้วล่ะ น่าจะเต็มไปหมดแล้ว โอเค แล้วก็มาหาไข่มุกกันต่อเลยแล้วกัน น่าจะไม่มีคนแหละเมื่อกี้เนี้ย ถ้ามีคนผมก็ต้องเห็นศพเขานะ โอ้ ตรงนั้นเพียบเลย โอ้ ใต้น้ำน่ากลัวนิดนึงนะทุกคน ไปแล้วก็ไปลุยไข่มุกเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าขาวหรือดำนะ แต่ว่าเราจะไม่เอาไข่มุกสีดำ เราจะเอาไข่มุกสีขาว โอเค โอ้ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี โอเค มีขาวด้วย โอ้โห กว่าเราจะขึ้นถึงน้ำ ตรงนี้ค่อนข้างลึกนะทุกคน โอ้โห กว่าเราจะมาเก็บได้แล้วก็ขึ้นถึงน้ำ โอ้ เราน่าจะหมดออกซิเจน โอ้ย ตรงนี้ลึกมากทุกคน ตรงนี้ค่อนข้างลึกเลยทีเดียว ผมอาจจะตายอยู่ใต้น้ำก็ได้นะ เอาตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นไม่ค่อยลึก แต่ตรงนู้นก็มีฉลามอ่ะ จะขึ้นถึงเรือไหมเนี่ย โอ้โห เอาสู้สู้สู้ เอาสู้สู้สู้ โอ้ โอ้ ลึก ลึกเกิน ลึกเกิน ไม่เอาละ ลึกเกิน ลึกเกิน โอ้ ลึก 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 มันลึกเกินไป โห ไม่ไหวจริงทุกคน ลึกเกินนะ เอาตรงนี้ดีกว่า น้องๆ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบ เคยเล่น PVP อยู่ ผมก็อยากจะถามเหมือนกันนะว่ามันมีจริงๆใช่ไหม คนที่แบบคนที่โกงเนี่ย คนโกงมันมีจริงใช่ไหม หลักฐานก็เห็นคาตาแล้ว ผมไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าเซิร์ฟแบบ Official แบบเนี้ยมันจะมีคนโกงนะทุกคน มันเป็นไปได้นะ เราจะสร้างเป็นอันนี้ไว้ก่อน อันนี้มาด้วย แล้วก็อันนี้ เอานี้หรือเอานี้ดีวะ แท่งยาวหรือแท่งไหนดี เอาแท่งยาวดีกว่านะ นี่เราจะต้องตั้ง auto turret ไว้ที่บ้านของเราก่อนนะทุกคน ถ้าไม่ตั้งแล้วก็แย่แน่นอน พอไหมเนี่ย พอ โอเคครับมาเลย โอเค ตอนนี้เราต้องกินเนื้อเพิ่มเลือดก่อน ไม่ไหวแล้ว ไปตั้ง auto turret ไว้แถวๆบ้าน มันก็ปลอดภัยขึ้นเปาะหนึ่งนะ สำหรับคนธรรมดาอย่างเงี้ย เวลามันเข้ามา มันก็จะโดนยิงนะทุกคน แต่ถ้าไอคนที่มันไม่ธรรมดานี่แหละ ที่มันเข้ามาแล้วมันอาจจะไม่โดนยิงนี่แหละที่ผมกังวลอยู่นะ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน อันนี้ตั้งไว้ตรงไหนดีเอ่ย ตั้งไว้ข้างบน ตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน คงไม่ทะลุไปข้างนอกหรอกมั้ง ไม่ทะลุ ทะลุหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมขอออกไปเช็คก่อนแล้วกันนะทุกคน ถ้ามันทะลุออกไปจากเรือแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะ โอเค ไม่ทะลุ ไป มันเหมือนมันจะแบบออกบั๊กๆหน่อยๆนะ ถ้ามันทะลุออกไปอย่างเงี้ย คนอื่นข้างนอกก็สามารถทำลายได้ แต่ว่าผมไม่มีน้ำมันนี่หว่า คงต้องไปหาออย ออยใต้ทะเลนี่มีนะทุกคน มันมีนะ มันมี สำหรับออยใต้ทะเล เอาแล้วนี้กูทำมาทำไมทั้งสองอันวะเนี่ย ตึ๊ด ซาวก็มีแหละแต่อยากสร้างซาวเป็นของตัวเอง วางได้ไหมปาบโอเควางไว้แล้ว ปาบ วางไว้2อันเลย เพื่อหัวกระจายพลังงานอีกอันหนึ่งพังอีกอันหนึ่งก็จะได้แบบใช้ได้นะ โอเคตอนนี้เราขาด น้ำมัน มันพอหลงเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ย น่าจะไม่หลงเหลือแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มไข่มุกกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคน ไปลุย นู่นเจออันนึงเจออันนึงโอ้ตรงนี้เจอหลายอัน ฉลามไม่มีวี่แววโอเค let's go โอ้โหกว่าจะได้แต่ละรอบนะบอกเลยว่าก้ำกลืนไอตัวข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าฆ่ามันจะได้น้ำมันด้วยมั้งน้ำมันกับพอลิเมอร์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องลองฆ่าดูอะ แต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปฆ่าอีกโอ้ยกำแท้ๆได้มา72โอเคอยู่จัดไป โอ้ยให้หมดเลยนะทุกคน ไอแผ่นทองแดงเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นอะไรวะ แผ่นอิเล็กทรอนิกส์สามารถได้จากการฆ่าเจ้าตัวเทคด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายถ้าเราเจอตัวเทคนะ ผมก็จะแอบมองน้ำมันด้วยละกันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราก็ต้องใช้เหมือนกัน โอ้ตอนนี้ไม่มีเนื้อกินเลยจริงๆนะ ไม่มีเนื้อกินเลยนะทุกคน หนึ่งวันหนึ่งชึบ โอเค ตรงนี้มีอยู่ ขอยังไม่ดำแล้วกันไว้ดำตอนใกล้ๆถึงแล้วกันนะโอเคลงเลยอือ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  ทำไมกูว่ายน้ำช้าจังวะ มันขาวหรือมันดำเนี่ย ขาวดำไม่รู้ที่รู้ๆเก็บมาก่อนอ๋อนี่ขาวนี่ขาว ถ้าเราเข้าไปใกล้เราก็จะมองเห็นได้ชัดนะทุกคนว่าอันไหนขาวอันไหนดำนะ โอเคเก็บไปเลย โอ้ออกซิเจนจะหมดเราจะฝืนไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเราไม่เผื่อออกซิเจนไว้ขากลับอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะขาดอากาศหายใจนะทุกคนเราอาจตายได้เลยนะ วิ่งก่อนนั่นไงโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 กวักกวักกวักแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งกูยังไม่อยากตายตอนนี้ ขอขึ้นเรือก่อนเอาเรือ โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย น่าจะไม่ปลาอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน แม่ โอเคไข่มุกขาวก็ได้เยอะอยู่ ขาดน้ำมันว่ะไปเอาน้ำมันที่ไหนวะก่อนอื่นต้องรีเลือดก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปที่บริเวณบกก่อน อยากจะเอาแผ่นอันนี้ออกไปสักแผ่นจังเลยวะ แต่ไม่มีหิน เอ้ยหินมีนี่หว่าแต่ไม่มีไม้ ดูดิมีหินมีไม้หรือเปล่า หินมีอยู่มีน้อยว่ะ ถ้าใส่เกาะเหล็กลงไปผมคิดว่ามันจะหนักนะผมเลยไม่อยากใส่ โอเคมีหินมีไม้อยู่ผมจะทำประตู แบบนี้เอาไว้ลงง่ายๆนะทุกคน แพทกับไม้ จัดไปปาบปาบโอเค ไปเก็บของไป อันนี้มา เราจะได้ขึ้นขึ้นลงลงบนเรือได้อย่างสะดวกนะนี่ทำตรงนี้ไปเลย ตืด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  เรียบร้อย ไปผมก็จะขับเรือไปที่อื่นก่อนแล้วกัน โอ้ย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  โอ้ย แล้วก็ย่อแล้วก็ปิดตรงนี้แล้วก็ขับเรือขับ มันต้องแบบนี้ดิ ไปเราจะเข้าบกก่อนนะทุกคนเพื่อที่จะไปหาเขาเรียกว่าไงนะหาหิน แล้วก็หาเนื้อด้วยเพื่อที่จะรีเลือด โอเคเข้าบกก่อนเลยดีกว่า มาที่นี้แหละเราต้องมาสร้างอาวุธที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับผม ก่อนอื่นผมจะสร้างเป็นหอกละกันเพราะว่า damage เราค่อนข้างแรงเราสร้างหอกไว้ทิ้งระยะดีกว่านะ โอเคหอกมาดิหอก หอกไม่ยอมมาวะ เหล็กหมด เหล็กเดี๋ยวเราค่อยหาไปเผาใหม่ละกันตอนนี้เอาไอ้ที่มันจำเป็นก่อน ผมก็จะใส่เกราะเหล็กสัก2 ชิ้นละกันนะ อันนี้ล่ะ เอาเหล็กไม่ยอมเข้าโอ้โหเซิร์ฟช้าเหลือเกิน ผมก็จะสร้างเป็นตัวกับขาไว้เอาไว้ขู่คนอื่นว่าเราใส่ชุดเกราะเหล็กเต็มตัวนะแต่อันที่จริงใส่แค่2 ตัว แต่เราขู่ไว้ก่อนเราขู่ไว้ก่อน โอเคอันนี้อันนี้อันนี้แล้วผมก็จะสร้างโบล่าด้วยโบล่าขาดอะไรบ้างวะ นี่มาปาบปาบ โอเค แล้วก็โบล่านะครับผมโบล่า ขาดหนังกับไฟเบอร์โอเคไฟเบอร์เรามีหนังเราเยอะตอนเราขี่ทีเล็กเนี่ยโหหนังเราฟูมาก สร้างธนูด้วยโบล่าด้วยโบล่า ขาดอะไรวะโบล่า ขาดแทสเหรอ โอเคมาเยอะๆเลยโบล่า แล้วก็ถ้ามีลูกธนูด้วยก็น่าจะดี ลูกธนูเราขาด flint อ๋อพวก flint ผมเอาไว้ตรงนี้นะ นี่ สำหรับ flint โอ้โหไม่มี flint ว่ะทุกคน เราไม่มี flint นะ เราไม่มี flint จริงๆว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์ม flint กับหินใหม่ โอเค นอกนั้นของที่เหลือเราก็เอาไปเก็บไว้ที่เดิมไปตอนนี้เราก็จะฟาร์มหนังเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มหนังดีฟาร์มเนื้อเราก็จะฟาร์มเนื้อเข้าเรือกันนะ แล้วก็ฟาร์มพวกหินด้วย ไหนว่าเมื่อกี้ยังเห็นโดโด้เลยโดโด้ไปไหนแล้ววะ โดโด้กับพาราซอเมื่อกี้ แถวนี้มันมีโดโด้กับพาไอ้เฮียนี่ นั่นไงมันเห็นแล้วไงมันรู้สึกได้เอาโบล่ากูมันไม่ไปสักทีแล้วเอาโบล่าโบล่า โบล่าโอ้โหโบล่าไม่ไปสักทีแล้วโอ้โหโบล่าโอ้โห โบล่ากูมันไม่ไปสักทีไง โอ้โห น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมว่าโบล่าพี่เนี่ยมันดีขนาดไหนโอ้กูจะตายอยู่ข้างเรือแล้วโอ้ย นั่นไง Terror Bird level 140ถ้ากูมีโบล่านะก็เสร็จไปแล้ว โอ้ยเนาะ นี่มาเกิดตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่เรามาเกิดที่บริเวณบ้านไม้บ้านเก่าของเรานะ โอ้มีแค่เตียงเอง โอ้ยเรือกูเป็นไงมั่งวะน่ะโดนเจาะพุนแล้วมั่ง อ๋อยัง ไอ้ Terror Bird ตัวนี้นี่ น่าจับอยู่นะแต่ว่าผมไม่มีลูกดอกไง โอเคเดี๋ยวเราจะดอด เอ้ยรู้ดีขนาดนั้นเลย อย่าตกอย่าตก อย่าตกอย่าตกอย่าตกเชียวอย่าตกเชียว ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปขึ้นเรือแล้วก็เอาของเราก่อนนะทุกคน ไปเสี่ยงหน่อยเสี่ยงหน่อยฮึดชึบฮึบแงน ขอเอาของก่อนลูกพี่ เอาของดิกดเอาของดิ โอ้โหเซิร์ฟมันช้านะแต่ว่าไดโนเสาร์นี่ตีไม่ช้าเลยนะทุกคน ไดโนเสาร์นี่ตีเร็วมาก กูจะขับออกไงวะเนี่ยขับออกได้อยู่ ขับวนเอาขับวน มันก็ตีเรา มันอยู่ไหนวะ เหมือนมันขึ้นมาอยู่บนเรือเราเลยวะ เอ้ามึงขึ้นมาอยู่บนเรือกูได้ไงเนี่ย โอ้โหเกิน เกินเกินบ้านกูพังแล้วมั้ง อ๋อยังไม่มีอะไรพังโอ้มันไม่ยอมลงด้วยวะ โบล่าพันขามันจะลงเปล่าวะ เฮ้กว่าโบล่ากูจะเหวี่ยงได้ ไอสันขวาน มึงโดนกูแทงตูดนี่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 โดน damage กูเป็นยังไงโดน damage กูเป็นยังไงนี่แน่นี่แน่ จะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงแทงไปแทงไป เรียบร้อย ไอ้นี่นี่ ไม่รู้ซะแล้วไอ้ไก่เวน <laughs> มาดิ แทะแทะ แทะโอ้โหตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าแทะเรือตัวเองแล้ว โอเคแล้วได้เนื้อมาแล้ว แม่ อันตรายจริง ไปไหนๆก็ได้เนื้อแล้วขอเอาหินขึ้นเรือหน่อยแล้วกัน ไม่มีหินไม่มีอะไรใช้เลย ไข่มุกก็พอมีถ้าเจอตัวถิกก็จะดีนะจะได้ไปฆ่าตัวถิก แต่ว่าน้ำมันนี่แหละ น้ำมันนี่เราจะไปหาเราจะตรงไหนวะอย่าบักดิอย่าบักอย่าบัก โอเคเหลือน้ำมันนะทุกคนตอนนี้สำหรับ EP นี้เนี่ยคงต้องจบกันไปก่อนนะมันช่างยาวนานเหลือเกิน โอ้โหแล้วอะไรเต็มตัวเลยเนี่ย โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่เริ่มต้นใหม่นะหลังจากที่โดนคนโกงถล่มเละมา จะไม่โกรธก็ไม่ได้ก็โกรธแหละบอกตรงๆนะก็โกรธแต่ว่าก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับผมเพื่อที่จะไปยังจุดสูงสุดให้ได้นะ โอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย